ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
นาทีเขมรงบหมดค่ะยกทัพควบมอเตอร์ไซค์ไปสมทบที่ชายแดน อึ้งงบทั้งกองทัพน้อยกว่าราคาGripenของไทยค่ะ สองคลิปนาทีทหารเขมรงบหมดค่ะยกทัพควบมอเตอร์ไซค์ไปสมทบที่ชายแดนค่ะ อึ้งหนักงบกองทัพน้อยกว่าราคาGripenของไทยค่ะ จากกรณีที่มีรายงานว่ากัมพูชาค่ะกำลังเสริมกำลังทหารตามแนวชายแดนไทยโดยมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ต่างๆค่ะซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวระบุว่ากัมพูชาได้เสริมกำลังทหารในหลายจุดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งสถานการณ์นี้ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพจ Army Military Force สำรองค่ะได้โพสต์คลิปนะทหารกัมพูชาโดยระบุข้อความบอกว่าทหารเขมรขับรถมอเตอร์ไซค์ไปสมทบกำลังที่แนวหน้าชายแดนเนื่องจากมีรถบรรทุกไม่เพียงพอและกองทัพขาดแคลนงบประมาณจัดหารถบรรทุกเพิ่มเติมค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าว The Critic ค่ะได้พบว่างบประมาณกลาโหมกัมพูชาค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด ล้าน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะรวมถึงรายจ่ายของกองทัพทั้งหมดค่ะรวมทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศโดยกองทัพบกค่ะมีกำลังพลประจำการประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นายค่ะขณะที่จากการตรวจสอบรายละเอียดของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงกลาโหมของไทยนะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกระทรวงกลาโหมได้รับการจัดสรรงบประมาณวงเงินรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ได้รับจัดสรร หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะหรือเพิ่มขึ้นกว่า สามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะก็คิดเป็นการเพิ่มขึ้นในสัดส่วน หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะโดยเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะกองทัพอากาศได้จัดแถลงข่าวความพร้อมในการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ Gripen ระยะที่หนึ่งจำนวน สี่ เครื่องค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะโดยยืนยันว่าการดำเนินโครงการเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่มุ่งพัฒนากองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพและใช้ภาษีประชาชนอย่างโปร่งใสคุ้มค่าและตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนนะซึ่งพลอากาศโทประภาสสอนใจดีค่ะโฆษกกองทัพอากาศได้เปิดเผยว่าวัตถุประสงค์ของการแถลงข่าวครั้งนี้เพื่อต้องการสื่อสารความคืบหน้าและหลักการดำเนินการโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบใหม่ค่ะรวมทั้งเพื่อสร้างความเข้าใจต่อสาธารณะเน้นความโปร่งใสความคุ้มค่าการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ พร้อมยืนยันถึงความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศและสวีเดนในความร่วมมือระยะยาว ซึ่งโครงการนี้ค่ะไม่ได้เป็นเพียงการจัดหาเครื่องบิน แต่คือการลงทุนในความมั่นคงของประเทศค่ะ และก็ความสามารถในการป้องกันอธิปไตยทางอากาศในระยะยาว ซึ่งเครื่องบิน Gripen ค่ะมีสมรรถนะล้ำสมัยนะระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ค่ะ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และจรวด บี วี อาร์ แบบ Meteor นะซึ่งเป็นระบบที่ตอบโจทย์การรบในอนาคตนั่นเองค่ะโฆษกกองทัพอากาศบอกด้วยนะบอกว่าเหตุผลหลักของการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีรุ่นใหม่ค่ะคือเพื่อทดแทน เอฟ สิบหก ที่ประจำการมามากกว่า สามสิบเจ็ด ปีค่ะที่จะทยอยปลดประจำการในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะหากไม่ดำเนินการค่ะจะกระทบต่อความพร้อมในการป้องกันประเทศกองทัพอากาศได้ดำเนินการตามกระบวนการที่เข้มงวดโปร่งใสและรอบคอบค่ะโดยมีการตั้งคณะกรรมการจากหลายฝ่ายเพื่อพิจารณาความเหมาะสมทางด้านขีดความสามารถความคุ้มค่าและราคาประกอบกันค่ะซึ่งผลการพิจารณาสรุปว่าเครื่องบิน Gripen เป็นแบบที่ตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศมากที่สุดนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ